สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับ วันนี้จะพามาเปลี่ยน Filter กันนะครับผมของเจ้าตัวนี้นะรุ่นนี้คือจริงๆแล้วไม่ต้องไปสนใจในเรื่องของไอ้โลโก้ยี่ห้อนะผมว่านะเพราะว่าคือตัว body แบบนี้นะครับเขาก็เอามาทำกันหลายยี่ห้อนะคือมันมีโรงงานที่มันผลิตเป็นทรงแบบนี้ออกมาแล้วก็แล้วแต่ใครจะซื้อไปแล้วก็ไปตียี่ห้อตัวเองครับซึ่งเมนูรายการทำงานต่างๆมันก็เหมือนกันนะครับข้างบนเป็นภาษาไทยด้วยแล้วก็มีที่วัดPM 2.5 นะมีเป็นกองกลิ่นอะไรแบบนี้นะครับตัวนี้ผมว่าจะดีนะ work นะครับใช้ได้นะครับ
OHMSHOWstudio.
เดี๋ยวจะมาแกะดูครับคือว่ามันขึ้นนี่แล้วไงตัวมันจะมีขึ้นแจ้งเตือนนะครับที่เมนูทางด้านบนนะครับขึ้นแจ้งเตือนว่าให้เปลี่ยนไส้กรองนะครับ แล้วก็แกะออกมาเลยนะครับดึงออกง่ายๆเลยนะครับดึงออกมาอย่างเงี้ยปุ๊บ ถลักอย่างเดียวนี่เห็นไหมครับค่อยๆดึงออกมาตัวนี้นะครับถ้าปกติแล้วเนี่ยแนะนำให้ถอดออกมาเป่าฝุ่นทำความสะอาดบ้างอย่างสม่ำเสมอนะครับก็จะช่วยลดภาระของมันได้นะครับทำความสะอาดในช่องนี้ได้นะครับในนี้ทำความสะอาดสักหน่อยก็ได้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วมันจะไม่ค่อยสกปรกมากหรอกเพราะว่า มันในช่องนี้คือมันผ่านเครื่องกรองมันจะมีแค่ตรงมุมๆนิดหน่อยนะครับที่มันจะมีเศษฝุ่นเศษอะไรเงี้ยบ้างนะเดี๋ยวผมจะแกะจากถุงนี้เลยอันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านไปให้นะครับเพราะว่า มีปัญหาเยอะเหมือนกันนะในเรื่องการซื้อไอตัวไส้กรองของเครื่องฟอกอากาศพวกนี้นะครับซื้อผิดกันเยอะมากนะเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยมีบอกอะว่ามันแบบ บางร้านมันก็ขายแต่เครื่องอย่างเดียวนะครับมันไม่ได้มาดูแล support เรื่อง ตัวไส้กรองให้ต้องลูกค้าต้องซื้อเองเพราะนั้นต้องวัดขนาดให้ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรูปทรงแบบนี้ส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหามันจะมีอีกรุ่นหนึ่งอ่ะที่มันเป็นแบบไอ้ที่ลมมันออกข้างหลังนะครับหน้าตัวแบนๆอย่างนั้นอ่ะผมเคยซื้อมาแล้วมันไม่หาไซส์ลำบากมากนะครับ ตัวนี้เป็นกรอง HEPA นะครับเขาจะมีนะตัวนี้จะเป็นก็จะมีชั้นแรกก็จะเป็นตัวใยเป็นใยกระดาษอย่างเงี้ยเหมือนกระดาษแก้วนะเหมือนใยแก้วนะครับก็ข้างในก็เป็น HEPA นะครับเป็นกรองละเอียดนะครับที่เป็นเหมือนไส้กรองอากาศรถเลยอ่ะนะข้างในนี้เป็นสีขาวนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นกรองกลิ่นนะครับผมจะเป็นตัวคาร์บอนเป็นเม็ดคาร์บอนหลายๆอันนะครับอากาศผ่านกรองมันก็จะกรองกลิ่นออกไปนะครับเราใส่ได้เลยนะครับเอาด้านสีฟ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่พอดีเป๊ะเลยเห็นไหม นี่พอดีเป๊ะเลยนะครับนี่เอากรองสีฟ้าไว้ด้านหน้าแบบนี้นะเพื่อให้ซับชั้นแรกนะครับ จากนั้นก็เอาฝามาใส่ได้เลย เสร็จแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับจากนั้นครับอย่างถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับเวลาที่มันแจ้งเตือนในเรื่องของให้เปลี่ยนกรองนะครับต้องไปเอารีโมทมากดนะครับเพราะกดที่นี่ไม่มีนะครับต้องกดที่รีโมทไปกดปุ่มด้านบนนะครับเลือก reset นะครับมันก็จะไอ้ปุ่มที่แจ้งเตือนในเรื่องของไส้กรองอากาศก็จะหายไปครับแล้วมันก็จะเริ่มนับเคาน์เตอร์ใหม่ระยะเวลาในการกรองนะครับเพราะฉะนั้น ก็ฝากไว้นะครับใครที่กำลังหาไส้กรองอยู่หาซื้อไม่ได้นะบางคนหาซื้อแบบหาซื้อยากอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวตามลิงก์คลิกลิงก์ไปนะครับ แล้วก็มีคำถามที่ประเภทที่แบบว่าเอ้ยไส้กรองแบบนี้มันจะดีไหมนะครับเครื่องฟอกอากาศแบบนี้มันจะพอจะได้ไหมนะครับผมว่าใช้ได้ดีเลยนะครับประมาณในห้องผมเนี่ยประมาณ ห้องที่แบบประมาณ 25-30 ตารางเมตรนะผมว่าใช้ได้กำลังดีตัวนี้มอเตอร์ค่อนข้างแรงนะครับเพราะลมที่ออกมาแรงก็จะฟอกอากาศได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็คนที่ล้าง Filter แอร์อยู่ประจำในบ้านในห้องตัวเองเนี่ยจะรู้นะครับว่า ก่อนใช้งานเครื่องฟอกอากาศกับหลังใช้งานเนี่ยตัว Filter แอร์เนี่ยต่างกันเลยนะอย่างปกติเนี่ยเราถอดมาล้างประมาณ 1-2 อาทิตย์นะเอา Filter แอร์ออกมาล้างทีเนี่ยจะเห็นจำนวนฝุ่นที่อยู่ที่เกาะอยู่ที่ตัวกรองตัว Filter แอร์ใช่ไหมครับ ตั้งแต่ใช้พวกเครื่องฟอกอากาศพวกแบบนี้มานะครับฝุ่นที่ Filter แอร์จะเหลือน้อยมากนะครับผมน้อยมากน้อยกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยนะครับแล้วผมก็เป็นภูมิแพ้ด้วยอาการก็ดีขึ้นหายไปเยอะนะครับนานๆจะเป็นสักทีหนึ่งโรคนี้มันหายากนะครับก็บอกไว้ว่าเอ้ยมันก็ใช้ได้นะครับเพราะว่ามันอย่างน้อยมันก็กรองเพราะก็กรองฝุ่นกลางคืนได้นะครับทำงานได้ดีนะครับ บางตัวบางรุ่นนะอาจจะมีสั่นบ้างเวลาที่มันทำงานหนักนะครับเราเปิดผมตั้ง auto ไว้เนี่ยเวลามีฝุ่นปุ๊บมันก็จะทำงานฟืดหนักแล้วพอสักพักหนึ่งมันก็จะเบาลงพอมันปรับสภาพฝุ่นสภาพอากาศในห้องมันเข้าที่เข้าทางแล้วฝุ่น PM 2.5 เบาลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลับมาสู่โหมดปกตินะครับทำงาน auto ผมตั้งอัตโนมัติไว้เลยดีทำงานดีมากๆเลยนะครับใช้ได้ทีเดียวนะครับแต่ว่าไม่ต้องไปสนใจยี่ห้อตรงนี้นะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้จะเป็นของ Worldtech ครับเพราะเขาจะมีรับประกันในไทยจะส่งรวดเร็วจะส่งจากในไทยอะไรเงี้ยแล้วก็มีรับประกันมีเคลมของ Worldtech เขาเองเลยนะครับจะทิ้งลิงก์ของ Worldtech ให้ซึ่งเป็นรุ่นนี้เลยแหละการใช้งานก็เหมือนกันเลยนะครับก็ประมาณนี้นะก็ขอบคุณที่รับชมครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ